ต่อไปเป็นกระทู้ของท่านณัฐชาครับถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ประสานมานะครับว่าได้มอบหมายรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ตอบแทนนะครับเชิญ ท่านณัฐชาครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนครับวันนี้ขอตั้งกระทู้ถามสดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ท่านได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยเข้ามานะครับ จากวันที่เป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่เราได้ต่อสู้ร่วมของเรื่องของการปฏิรูปกองทัพและบันไดขั้นแรกของการปฏิรูปกองทัพที่เราใช้นั้นคือการร่างพรบ รับราชการทหารพรบรับราชการทหารมีหลักใหญ่ใจความในพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นก็คือยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารเปลี่ยนมาเป็นแบบสมัครใจลดกำลังพลที่ไม่จำเป็นเพิ่มสวัสดิการให้กับพี่น้องพลทหาร แต่สุดท้ายครับความหวังของพี่น้องประชาชนคนทั้งชาติก็ได้สิ้นสุดลงหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ปัดตกพรบฉบับนี้ แต่สิ่งที่มันซ้ำเติม ย้ำไปมากกว่านั้นนั่นก็คือว่าสังคมไทยยังคงต้องได้รับข่าวสารวนเวียน แบบนี้อยู่หลายรอบเรื่องของพลทหาร ที่มาจากประชาชนยังคงมีการเสียชีวิตในรั้วของกองทัพ ในพื้นที่ดูแลรับผิดชอบของทหาร สิ่งที่เกิดขึ้นครับ วันนี้ผมอยากตั้งกระทู้ถามถึงผู้ที่รับผิดชอบ ตั้งกระทู้ใจกลางสภาแห่งนี้ส่งตรงถึงท่านนายพลที่มาตอบมาตอบจากพลทหาร นั่นคือผมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การเกณฑ์ทหารของผมได้รับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานงานราชงานหลวงงานเอกชนงานที่ใช้แรงงานกองทัพเคยบอกครับว่าพลทหารเป็นน้องคนสุดท้องแต่สิ่งที่พวกเรารับรู้นั่นคือคนงานคนสุดท้าย คนงานที่กองทัพใช้แล้วใช้เล่าใช้แม้กระทั่งงานเอกชน สมัยผมเนี่ยเพื่อนผมต้องเป็นรปภเงินเดือนรับเงินหลวง แต่ไปเป็นรปภอยู่คอนโด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับและเป็นที่รองรับระบายอารมณ์ตลอด เดินผ่านมาไม่ได้ทำผิดไม่ได้มีการกระทบกระทั่งอะไรกันเดินเฉียวไปเฉียวมานี่คือระบบการดูแลกันภายใน มีการลงโทษไล่ไปเลยครับหมัดเหล็กพุ่งหลังปักฉมวก ลากรถเจ๊ก นี่คือชื่อ ภายในที่เขาเรียกว่าการแดก การแดกทหารมีกันอยู่อย่างต่อเนื่องและเลยเถิดไปถึงการเสียชีวิตมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนครับ และระหว่างที่เราร่างพรบฉบับนี้ยื่นไป ระหว่างรอ เฉพาะช่วงรออย่างเดียวมีผู้เสียชีวิตหกท่านด้วยกัน ผมยื่นพรบฉบับนี้ร่วมกันเมื่อครั้งอนาคตใหม่นำโดยพลโทพงศกรรอดชมพูรังสิมันโรมวิโรจน์ลัคนาดิศรธีรชัยพันธุมาศเกษมสันมีทิพย์ใช้เวลาตลอดระยะเวลาสามเดือน จากผู้มีประสบการณ์จากการเรียนรอดอก็ดีจากการจับแล้วได้ใบดำก็ดีจับแล้วได้ใบแดงก็ดีหรือแม้กระทั่ง ผู้ที่เข้าไปเป็นทหารเกณฑ์ก็มี รวบรวมข้อมูลต่างๆ แล้วนำเสนอเป็นร่างฉบับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามร้อยหกสิบสอง วันแห่งการรอคอยครับ กับชีวิตของประชาชน ที่เสียชีวิตในรั้วกองทัพอีกหกท่าน สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลทหารชัยชนะทาสี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลทหารเจษฎากรเนตรแสงสี สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลทหารเสรีบุตรวงศ์และ ห่วงเวลาเดียวกันหลังจากที่ได้รับข่าวการปัดตกจากนายกรัฐมนตรีเรื่องของพรบรับราชการทหารฉบับนี้ก็อาทิตย์เดียวสามคนเลยครับ นั่นคือหนึ่งพฤศจิกายนพลทหารรัชตะเสนาสนิทหกพฤศจิกายนวันเดียวกันสองนายสองที่สองจังหวัด ร้อยเอ็ดและเพชรบูรณ์พลทหารพิชวัฒน์เวียงนนท์และพลทหารสถาพร เพียรผัด จึงนำมาสู่คำถามของผมครับสามข้อ คำถามที่หนึ่ง ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วย จดบันทึกแล้ววางสิ่งที่เตรียมไว้แล้วนำคำถามของผมขึ้นมาตอบ จากกรณีพลทหารพิชวัฒน์เวียงนนท์อายุยี่สิบสองปีแขวนคอเสียชีวิตในห้องน้ำกองรักษาการค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน ในฐานะผู้บังคับบัญชา พลทหารคนนี้มีโรคประจำตัวปอดหายไปข้างหนึ่งประเด็นแรกเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์ได้ไงครับแบบนี้เรียก ดี หนึ่ง ประเภทสอง หรือลืมจ่ายเงิน สี่หมื่น บาทเลยต้องจับเข้ามา โทษของการหลบหนี การเกณฑ์ทหารมีขั้นตอนอย่างไรท่านรู้สึกอย่างไรกับการสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าและครั้งนี้เป็นการสูญเสียในรั้วกองทัพท่านมีมาตรการป้องกันอย่างไร มีการบอกก่อนเสียชีวิตกับผู้ปกครองว่ามีผบร้อยทำร้ายทำร้ายร่างกายครั้งแล้วครั้งเล่าท่านได้สอบสวนผบร้อยแล้วหรือไม่สอบสวนแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร ผู้ตายตายในห้องน้ำแขวนคอผูกเชือกภาพที่เห็นตามหน้าสื่อไม่ว่าจะเป็นเงื่อนการผูกเชือกไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตายในอ่างอาบน้ำการเดินมาเข้าห้องน้ำและมีเชือกมีการผูกมีการแขวนคอระยะเวลากว่าจะทำให้เสียชีวิต ทำไมถึงไม่มีใครตามเข้ามา ในพื้นที่คุมขังในเรือนจำทหารมีเชือกและพื้นที่ที่เอื้ออำนวยให้เกิดการฆ่าตัวตายได้อย่างไร และถ้าหากข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตาย แต่เป็นการอำพรางศพท่านได้คำนึงถึงประเด็นนี้หรือไม่และได้สอบสวนประเด็นนี้หรือไม่ มีทหารท่านหนึ่งโทรไปบอกผู้ปกครองบอกว่าให้หยุดเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วจะทำเรื่องเบิกค่าใช้จ่ายให้ใครเป็นคนโทรหาผู้ปกครองท่านนั้น ประเด็นที่สองครับอีกเคสตายหนึ่งเจ็บหนักหนึ่งพลทหารสถาพรเพียรผัดอายุยี่สิบสองปีตายในค่ายมทบสามสิบหกจังหวัดเพชรบูรณ์และพลทหารนครินทร์เจ็บปางตาย คนที่เจ็บปางตายเล่าทุกวินาทีที่บาทากระทืบลงบนร่างกาย ถามว่าท่านมีการตรวจสอบการทำร้ายร่างกายกันในเรือนจำหรือไม่ พลทหารที่ให้ข้อมูลบอกมีรุ่นพี่ในเรือนจำกว่าสิบนายรุมกระทืบทั้งสองจนทำให้เกิดเหตุเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง ท่านตรวจสอบประเด็นนี้แล้วหรือยัง การที่มีการออกมาบอกว่าการตายของพลทหารท่านนี้เป็นเหตุจากหัวใจล้มเหลวแต่เหตุใดศพถึงแขนหักซี่โครงหัก กรามหัก ปอดฉีก ตับแตก ผู้บังคับบัญชาที่แจ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ่อมแซมบ้านให้ นี่คือมาตรการการช่วยเหลือจากทางกองทัพใช่หรือไม่ต้องตอบให้ชัดครับ อีกรายครับ พลทหารรัชตะเสนาสนิทอายุยี่สิบเอ็ดปีผูกคอตายในกระท่อมกลางน้ำกลางเรือนจำ เหตุการณ์ทั้งหลายตายในรั้วกองทัพตายในรั้วเรือนจำการตายจากเรือนจำทหารหรือพื้นที่กองทัพใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบและโทษขั้นสูงสุดของเขาคนนั้นคืออะไร มาตรการการดูแลรักษาความปลอดภัยภายในมีมากน้อยแค่ไหนและเหตุใดถึงมีคนตายมากขนาดนี้ในห้วงอาทิตย์ที่ผ่านมาการดูแลเป็นอย่างไรนี่คือคำถามที่หนึ่งครับท่านรัฐมนตรีช่วยครับขอบคุณครับ
เชิญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับพลเอกชัยชาญครับตอบชี้แจงครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมพลเอกชัยชาญ ช้ำมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ขออนุญาต วันนี้เป็นผู้แทนของท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้มาตอบกระทู้ถามในวันนี้ ครับกราบเรียนท่านประธานครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาตั้งคำถามนั้น ขอเรียนว่ากระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น ความรู้สึกเสียใจกับครอบครัว น้องพลทหารนะครับทั้งทั้งสามรายนะครับที่ได้เสียชีวิต ในระหว่างรับราชการ กระทรวงกลาโหมเองผู้บัญชาในทุกระดับเองก็ไม่ต้องการให้เหตุการณ์ท่านี้ที่เกิดขึ้น ได้เน้นย้ำแล้วก็สั่งการนโยบาย ไปถึงผู้บังคับหน่วยในทุกระดับนะครับว่า ผู้บังคับหน่วยเองจะต้อง กำกับดูแลประพฤติตน ปฏิบัติให้อยู่ในระเบียบวินัยทหารอย่างเคร่งครัด แล้วก็ให้ดูแลผู้ใต้บัญชาในทุกระดับอย่างใกล้ชิด ในเรื่องของการลงโทษนะครับลงทัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม และไม่เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่กำหนดนั้นจะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด แล้วก็ได้มีการลงโทษลงทัณฑ์นะครับตามระเบียบ ตาม พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง การเสียชีวิตของท่านสมาชิกของท่านพลทหารตามที่ท่านสมาชิกนะครับได้สอบถามนั้นนะครับกองทัพก็ได้ได้ช่วยเหลือครอบครัวอำนวยความสะดวก ครับตลอดจน เรื่องของการจัดงานฌาปนกิจ ได้ให้อย่างสมเกียรติของทหารแล้วก็ดำเนินการเรื่องสิทธิต่างๆนะครับอย่างครบถ้วน และขอเรียนว่าในในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหน่วยก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยเฉพาะในหน่วยด้วยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สอบพนักงานสอบสวนก็ได้เข้ามา การสอบสวน กรณีที่เป็นเรื่องของวินัยนะครับเมื่อบกพร่องเลินเล่อต่อการปฏิบัติหน้าที่นั้นหน่วยก็ต้องมีการลงโทษลงทัณฑ์ตามระเบียบทั้งการกักขังจำขังไปตามลำดับ อย่างไรก็ตามนะครับกองทัพเองก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกองทัพก็หน่วยปฏิบัติในพื้นที่นะครับหน่วยบังคับบัญชา ก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจในการดำเนินการตามขั้นตอน ของกฎหมายเพื่อสืบหาความจริงตามกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยหากตรวจพบว่ามีการกระทำผิด หรือต้องถูกดำเนินการทางวินัยและอาญาก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ขออนุญาตคำถามของท่านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้น คำถามก็คือว่า เหตุการณ์สรุปก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น ผมขอเรียนว่าในน้องพลทหารที่ร้อยเอ็ดนั้น ท่าน ถูก ลงโทษนะครับเรื่องของขังที่กองรักษาการ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเหตุการณ์เกิดขึ้นนั้นในห้องน้ำนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หน่วยก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนในทันทีแล้วก็ได้มีการลงโทษนะครับลงโทษผบ.กองรักษาการ แล้วก็เจ้าหน้าที่เวรในวันนั้น ส่วนเรื่องของการดำเนินการทาง กฎหมายนั้นนะครับก็ได้ให้พนักงานสอบสวนนะครับได้เข้ามาดำเนินการ ทราบว่าตอนนี้ทางญาติก็ได้ไปแจ้งทางกองปราบนะครับก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางกองปราบในการที่จะสอบสวนหากกรณีที่มีกำลังพลนั้นเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็ต้องมีการลงโทษดำเนินการนะครับ ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไป ส่วนกรณีที่ เชือกท่านถามว่าเข้ามาอยู่ได้อย่างไรนั้นเนื่องจากว่าเชือกนี้อยู่ด้านนอกนะครับของห้องน้ำ ในรายละเอียดนั้นคิดว่าในงานสอบสวนนะคงจะไปสอบสวนว่า เชือกนั้นถ้าเกิดว่าลักษณะที่เอาเข้ามาดำเนินการแล้ว จะเป็นไปได้อย่างไรนะครับมีการดำเนินการถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับผมว่าต้องอยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่สอบสวนเมื่อสอบสวนก็เข้าไปดำเนินการ ในส่วนของ รายที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะตรงนี้ชัดเจนนะครับว่า นักโทษด้วยกันนั้นได้ ได้ ดำเนินการนะกระทำต่อน้องพลทหารนั้นจนเสียชีวิตก็ได้มีการ ในขั้นแรกนั่นก็คือว่าหน่วยเองก็ได้มีการจำขังนะครับทั้งนักโทษทั้งเจ็ดรายที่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 ได้ ดำเนินการต่อน้องพลทหารนั้นรวมทั้งนะครับได้แจ้งให้พนักงานสอบสวนในขั้นตอนนี้พนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ดำเนินการที่จะสอบสวนเอาผิดนะครับทางอาญา ส่วนผู้คุมนะครับก็ได้มีการลงโทษนะครับแล้วก็เวรทั้งหลายก็ได้มีการลงโทษในขั้นนี้แล้วก็มีการขังและจำขังนะครับตามระเบียบปฏิบัติตามพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของ รายที่สามที่ท่านถามนะครับที่ ที่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดโทษนะจังหวัดขอนแก่นนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นหน่วยก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็ลงโทษ นะครับทั้ง เวรทั้ง หัวหน้าหน่วยนะครับมีการลงโทษแล้วก็เช่นเดียวกันก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาสอบสวนดำเนินการให้เกิดความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายขออนุญาตเรียนว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ทางกองทัพเองก็ไม่ต้องการให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน้องๆพลทหารนะครับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวว่าก็เป็นน้องคนเล็กคนสุดท้องของกองทัพนั้น ในนโยบายของผู้บัญชานั้นก็ได้เน้นย้ำว่าให้ดูแลอย่างใกล้ชิด นะถ้าเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้น้องๆพลทหารนั้นเข้ามาอยู่ในกองทัพนั้นในเรื่องของสวัสดิการเรื่องของที่พักเรื่องของการศึกษานะครับก็ ให้การศึกษาระดับหนึ่งในระดับมัธยมปลายแล้วก็มีท่านสมาชิกเนี่ยนะครับว่าเสนอว่าควรจะระดับปวชด้วยปัจจุบันนี้ก็ได้พัฒนาไปสู่ว่าในช่วงที่เขามารับราชการฐานกองประจำการนั้นก็จะให้มีการเรียนในระดับปวชแล้วก็ไปต่อเมื่อได้ปลดประจำการไปแล้ว เรื่องของเมื่อปลดไปเมื่อก่อนปลดก็จะมีการฝึกอาชีพให้ให้เขาสามารถที่จะไปมีอาชีพตามความถนัดนะร่วมกับ กระทรวงเกษตรนะครับจะทำเป็น smart farmer ให้เขามีเป็นผู้นำทางการเกษตรที่จะกลับไปทำงานเกษตรในพื้นที่หลายๆเรื่องนะครับเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ผมว่าในปัจจุบันนี้ทางผู้บัญชาทุกระดับก็ได้เน้นย้ำในเรื่องที่ต่อเวลานะครับขอกราบเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกองทัพไม่ได้นอนใจกองทัพได้เน้นย้ำแล้วก็กำชับให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับนะครับให้ดูแลน้องๆพลทหารเหล่านั้นนะครับอย่างดีที่สุดนะครับแล้วต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขนาดเช่นนี้นะครับแล้วเกิดเหตุการณ์แล้วจะต้องลงโทษผู้ที่กระทำความผิดนะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับขออนุญาตกราบเรียนข้อที่หนึ่งครับ
เชิญท่านณัฐชาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผม ตั้งใจว่าจะแจ้งท่านรัฐมนตรีก่อนคำถามแล้วเนี่ยเพื่อที่ให้ท่านได้จดรายประเด็นทั้งหมดสิบสี่ประเด็นท่านตอบ วนไปวนมาทั้งสามชีวิตสามครอบครัวแห่งการสูญเสียวนไปวนมากับการสอบสวนลงโทษตั้งคณะกรรมการสอบสวนลงโทษ จัดงานอย่างสมเกียรติและ อย่างอื่นไม่มีเลยครับ อันนี้ข้อมูลที่ท่านตอบมานี่คือกระดาษที่ท่านพิมพ์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะฉะนั้นสมกับที่ท่านนายพลได้รับคำสั่งทำทันทีทำให้ดีที่สุดวันนี้ท่านตอบได้ดีมากกับกระดาษที่ท่านเตรียมมาแต่ไม่มีคำตอบใดเลยที่อยู่ในคำถามของผม อันนี้เป็นที่น่าเสียใจมากครับคำถามที่หนึ่งผ่านไป คำถามที่สองครับ พรรคอนาคตใหม่ในเวลานั้นหรือพรรคก้าวไกลในวันนี้ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหารและเวลาล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งได้มีข่าว การปัดตกโดยนายกรัฐมนตรี จากที่หน้าข่าวที่ได้เห็นกัน จึงมาสู่คำถามครับนายกรัฐมนตรีมีเหตุผลอะไร ที่ไม่รับรอง ร่างกฎหมายดังกล่าวเพราะเหตุใดจึงไม่ส่งเหตุผลของร่างดังกล่าวมาด้วยตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็นแต่เพียงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาถึงผลกระทบที่มีต่อการเงินการคลังของประเทศ แต่พรบฉบับนี้เนี่ยแทบจะทำให้การเงินการคลังของรัฐบาลเนี่ยลดลงด้วยซ้ำแล้วจุดยืนของนายกรัฐมนตรีต่อการเกณฑ์ทหารเป็นอย่างไรยังคงมีการเกณฑ์ไพร่ทาสแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนการระบาสารใช่หรือไม่ แนวทางการปฏิรูปกองทัพให้ดีขึ้นลดขนาดกองทัพให้กระทัดรัด พอเหมาะพอควรที่เหมาะกับการใช้กำลังจริงๆและท่านมีแนวทางที่จะเปิดใช้ระบบอาสาสมัครแบบประเทศ อินโดนีเซียมาเลเซียหรืออีกหลายประเทศในแถบยุโรปท่านมีแนวทางเหล่านี้บ้างหรือไม่ครับ คำถามที่สอง
เชิญรัฐมนตรี ตอบชี้แจงครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ในคำถามที่สองนะครับ ท่านถามว่าเหตุผลใดนะครับที่ ท่านนายกท่านไม่รับรองร่างบัญญัตินี้นะครับขออนุญาตเรียนว่าร่างพระราชบัญญัตินี้นะเมื่อเสนอไปแล้วนั้น ก็ให้ทางหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณาให้ความเห็นนะครับทั้ง ในส่วนของกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย นะครับแล้วก็กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับซึ่งทุกหน่วยก็ได้รวบรวมความเห็นว่าว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับที่เสนอขึ้นมานี้นะครับตัวร่างนี้อาจก่อให้เกิดผลผูกพันหรือภาระทางด้านการคลังในอนาคต และก็มีส่งผลกระทบต่อการตั้งงบประมาณด้านกำลังพลและสวัสดิการนะครับภาครัฐที่ต้อง ให้อย่างพอเพียงพอตามนัยยะมาตรา ยี่สิบ วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า ใน ใน ในภาพของการปฏิบัติงานของกองทัพนั้นนะครับท่านสมาชิกท่านท่านเคยอยู่ในกองทัพในกองทัพนั้นมีภารกิจเรื่องของการเตรียมกำลังก็คือเรื่องของการฝึกเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเตรียมให้พร้อมในการปฏิบัติในการใช้กำลังก็คือว่าจัดกำลังไปใช้ซึ่งปัจจุบันนี้นะก็ได้ใช้กำลังไปในเรื่องของการนะป้องกันชายแดนของการดูแลเรื่องยาเสพติดดูแลเรื่องผู้หลบหนีเข้าเมืองปัจจุบันนี้ก็ดูแลในเรื่องของ สินค้าผิดกฎหมายรวมทั้งป้องกันสถานการณ์โควิดด้วยใช้กำลังไปในป้องกันชายแดนนั้น สามหมื่น กว่านายนะครับใช้กำลังในดูแลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประมาณ สามหมื่น กว่านายนอกจากนั้นแล้วก็มีกำลังพลที่จะหมุนเวียนนะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อีก นะครับในโครงสร้างของการจัดหน่วยนะท่านสมาชิกคงทราบว่า หน่วยของกองทัพนั้นก็จัดเป็นส่วนๆแล้วก็มีหน่วยต่างๆมีระดับกองพลกรมไปจนถึงระดับ กองพันนะกองร้อยแล้วก็หมวดแล้วก็หมู่ในหมู่นี้ถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดและมีสำคัญมากที่สุดในหมู่หนึ่งก็จะมีนายสิบก็คือในทหารในทหารชั้นผู้ทวนนั้นสามนายแล้วก็มีพลทหารน้องๆอีกหกนายหมู่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าหมู่ไม่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่แล้วกองร้อยกองพันต่างๆก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของการดำเนินการในปัจจุบันนั้นกองทัพก็ใช้วิธีการ สมัครนะครับสมัครใจรวมทั้งคัดเลือกผสมผสานกัน ในปีหกสามนี้ที่มีการตรวจเลือกเข้ามานั้นมียอดทหารกองทหารกองเกินนะครับที่จะต้องเข้ามาตรวจเลือกนั้นประมาณ ห้าแสน กว่ารายเศษ นะครับเราก็มีความต้องการในปีนี้ลดลงจากปีที่แล้วปีที่แล้วนั้นมีความต้องการทหารกองประจำการประมาณ หนึ่งแสน คนปีนี้ก็มีการปรับโครงสร้างก็จะตอบท่านว่าเราได้ปรับโครงสร้างกองทัพหรือไม่ปีนี้มีความต้องการประมาณ เก้าหมื่น คนเศษ นะครับมีผู้สมัครนะประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผู้ที่คัดเลือกเข้ามาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนนี้นะกองทัพเองก็ได้มีการปรับโครงสร้างปรับปฏิรูปโครงสร้างกองทัพมาอย่างต่อเนื่องนะในทุกระดับนะในเรื่องของปรับโครงสร้างกำลังพลนั้นก็มีแนวความคิดที่กำหนดแผนว่าจะมีการปรับลดจำนวนกำลังพลลงนะครับในปี เจ็ดสอง ซึ่งการปรับลดจำนวนกำลังพลนี้ไม่สามารถปรับได้ในระยะเวลาอันสั้นต้องกำหนดแผนระยะยาวระยะห้าปีสิบปีนะก็ค่อยที่จะปรับลดกำลังพลลงเพื่อให้ไม่ให้กระทบต่อสิทธิไม่ให้กระทบต่อต่อการปฏิบัติงานรวมทั้งประสิทธิภาพของกองทัพนะครับได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้ กองทัพนั้นมีโครงสร้างมีระบบการบริหารจัดการที่เหมาะสมสอดคล้องสถานการณ์สามารถที่ดำเนินการตามภารกิจที่รับมอบได้อย่างมีประสิทธิภาพครับขออนุญาตกราบเรียนในคำที่สองครับ
เชิญท่านณัฐชาถามได้ครั้งสุดท้ายครับ
ครับคำถามสุดท้ายครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับจากที่ท่านตอบอีกครั้งผมก็ พยายามนะครับท่านแต่การใช้กำลังที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจว่าหน้าที่ของทหารที่จำเป็นที่ ต้องการใช้เนี่ยมีอยู่ปริมาณหนึ่งแต่สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยคือก่อนมาถามคำถามวันนี้เนี่ยผมก็ได้ยกหูโทรถามเพื่อนที่เป็นพลทหารที่ยังคงประจำการอยู่ท่านทราบไหมครับวันนี้เนี่ย ทหารที่ประจำการอยู่เนี่ยมีคำสั่งให้ย้ายของจากห้อง เอ ไปห้อง บี เดือนหน้าจากห้อง บี ไปห้อง ซี แล้วเดือนถัดไปจากห้อง ซี มาห้อง เอ ใหม่เพราะผู้บังคับบัญชา แจ้งว่าเป็นคำสั่งกันว่าง มันไม่มีงานทำถึงขนาดนั้น ท่านคิดดูสิ่งที่ท่านพูดผมเข้าใจว่าจำเป็นต้องใช้กำลังเท่าโน้นเท่านี้ท่านพูดไปถึงเรื่องของการป้องกันสินค้าผิดกฎหมายป้องกันโควิดที่ทำทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ผมพูดอยู่ทหารผีมีกี่นายวันนี้ ทหารเกณฑ์ที่เข้าไป ยังมีการปล่อยกลับบ้านโดยการยกเงินเดือนให้นายอยู่หรือไม่จึงเป็นเหตุให้ปฏิรูปกองทัพไม่ได้เพราะองคาพยพทั้งหมดต้องสูญเสีย เงินไปมหาศาล สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านต้องตอบครับ ปัจจัยที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เรื่องของการเกณฑ์ทหารก็ยังคงต้องมีอยู่แต่ท่านมาพูดเรื่องของการลด กำลังพลแต่ท่านไปพูดเรื่องของการลดนายพล เรื่องนี้การลดนายพลเมื่อปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้เมื่อครั้งพรบงบประมาณครับที่ท่านบอกว่าจะลดนายพลจากเจ็ดร้อยเหลือสามร้อยนี่คือแผนการปรับลดกำลังพลจากวันนี้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านลดไปสามร้อยกว่านายนั้นท่านไม่ได้ลดเลยผมอภิปรายไปแล้วว่าท่านปล่อยตายเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเอาละครับคำถามที่สาม คำถามสุดท้าย ผมเข้าใจดีว่า ไม่มีสิ่งใดที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน สิ่งที่ต้องทำคือหน้าที่สิ่งที่ต้องมีคือท่านตอบกระทู้อย่างเดียวผมเข้าใจครับถ้าเกิดถามกระทรวงกลาโหม ท่านต้องมาตอบแน่นอนแต่ผมอยากให้ท่านเอาคำตอบที่บ้านเป็นข้อมูลเฉยๆแล้วนำคำตอบจากกระทู้สดตอบในสภาแห่งนี้เพราะพี่น้องประชาชนสนใจและรอคอยอยู่ คำถามที่สามครับกองทัพเองเคยสัญญาเอาไว้เรื่องของการปฏิรูปกองทัพถ้าท่านจำได้ เมื่อครั้งผู้บัญชาการทหารบกท่านที่แล้ว และท่านนายกเองก็เคยรับปากกับเรื่องปฏิรูปกองทัพไว้ ท่านมีความจริงใจอย่างไรในการปฏิรูปกองทัพและตอนนี้กระบวนการขั้นตอนการปฏิรูปกองทัพ เป็นรูปธรรมอย่างไรแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้ว กองทัพมีแนวทางปรับลดกำลังพลที่ไม่ใช่แผนปรับลดนายพลปล่อยตายเองเมื่อสักครู่นะครับเป็นปรับลดกำลังพลแบบพลทหารเลยนะครับ อย่างไร ลดแบบไหน การปฏิรูปเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยได้หรือไม่และ จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาใด จากเหตุการณ์ที่ผมถามมาทั้งหมดทั้งสามคำถาม หากนับจากวันที่ถามกระทู้ถามสดวันนี้เป็นต้นไปยังคงมีประชาชนเดินเข้ารั้วกองทัพและตายในรั้วกองทัพอีกใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นี่คือหลักใหญ่ใจความเลยเพราะว่าที่ท่านตอบมาทุกครั้งพลทหารคนแรกที่เสียชีวิตท่านก็ตอบประมาณนี้เผลอๆเอากระดาษใบเดิมมาตอบด้วย เพราะเรื่องเหมือนกันหมดเลยตั้งคณะกรรมการสอบสวนสอบสวนอยู่ยังไม่รู้ว่ายังไงและจะมีการจัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติ นี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะ ตายสอบสวนลงโทษตายสอบสวนลงโทษวนอยู่เท่านี้เพราะฉะนั้นคำถามที่สามท่านครับจากวันนี้เป็นต้นไปเอากันให้ชัดเลยถ้าตายในรั้วกองทัพอีกใครรับผิดชอบและรับผิดชอบยังไงคำถามที่สามครับขอบคุณครับ
เชิญท่าน รัฐมนตรีครับ พลเอกชัยชาญครับ
ครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก่อนที่จะตอบคำถามที่สามผมเรียนว่าการปฏิรูปกองทัพนั้น เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เรียนไปแล้วว่าต้องได้มีแผนแผนการปฏิรูปมาอย่างต่อเนื่อง นะผมเองก็มีส่วนที่ในการดำเนินการการปฏิรูปกองทัพ มีการปรับลดหน่วยลงนะหน่วยที่ไม่มีความจำเป็นก็ปรับลดลงการปรับลดหน่วยหมายว่าปรับลดอัตราลง อัตราในพลที่ที่ท่านได้กล่าวที่ที่ได้กล่าวว่าลดลงนั้นก็คือลดอัตราลง ลดอัตราลงหมายความว่าก็จะไม่มีการบรรจุ ในเรื่องของแผนการปรับลดปฏิรูปกำลังพลนั้น ก็จะปฏิรูปลดกำลังพลในทุกระดับ นะครับก็กำหนดแผนที่ผมเรียนแล้วว่าเราไม่สามารถจะลดกำลังพลลงได้ในปัจจุบันณในเวลาอันสั้นเพราะว่ากระทบต่อสิทธิกระทบต่อขวัญกำลังใจของกำลังพล การปรับลดกำลังพลนั้นจะต้องวางแผนในระยะยาว นะครับในปีเจ็ดสองตามแผนปฏิรูปหรือยุทธศาสตร์ชาตินั้นได้กำหนดระยะเวลาไว้ กองทัพเองก็ได้ทำแผนที่จะปรับลดไม่เฉพาะปรับลด จำนวนนายพลซึ่งมีแผนปฏิบัติอยู่แล้วนะครับจะปรับลดในส่วนกำลังพลในส่วนอื่นด้วย เรื่องของความรับผิดชอบที่ผมก็เรียนแล้วว่า ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นเมื่อมีกรณี มีเหตุการณ์หรือมีผู้ใต้บัญชาเสียชีวิตนั้นความรับผิดชอบแน่นอนครับก็อยู่ในแต่ละระดับ ที่รับ เป็นผู้บัญชาในแต่ละระดับ มันก็ขึ้นอยู่ว่าผลการสอบสวนผลการดำเนินการที่ผมกล่าวว่า ถ้ามีความประมาทเลิศหรือว่ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีแน่นอนทั้ง วินัยและทั้งอาญา นะครับก็คงจะตอบท่านสมาชิกได้ว่า ความรับผิดชอบก็มีในแต่ละระดับในแต่ละระดับลดหลั่นกันไปนะครับในการดำเนินการในความรับผิดชอบ เมื่อเมื่อคำถามที่แล้วผมอาจจะไม่ได้ตอบท่านเรื่องของมีหน่วยอาสาสมัครแล้วหรือไม่ทดลองปฏิบัติหรือไม่อย่างไรเพราะเราเรียนว่ามีหน่วยในกองทัพที่เป็นอาสาสมัครทั้งหน่วยนะก็มีในการดำเนินการนะตรงนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นหน่วยที่จะต้องใช้กำลังพลนั้นปฏิบัติการที่ ที่ยาวนานที่ต้องมีความรู้ความสามารถก็มีบางหน่วยที่เป็นใช้รูปแบบของอาสาสมัครในในใช้ดำเนินการนะครับขออนุญาตตอบคำถามในข้อที่สามครับ
ครับครบแล้วนะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ขอบคุณทางกระทู้ครับ